สวัสดีแฟนบอลทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเกี่ยวกับเรื่องราวของวงการฟุตบอลที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับคลิปนี้ก็มาสรุปเกี่ยวกับเรื่องราวของตลาดซื้อขายนักเตะเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับมากันที่เรื่องแรกครับก็มีรายงานจากเลกีฟครับมีการระบุออกมาครับว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยได้มีการเปิดโต๊ะเจรจากับทางเปแอสเชเพื่อเซ็นสัญญาคว้าตัวเนย์มาร์นะครับซูเปอร์สตาร์ตัวเก่งของเปแอสเชนั่นเองในช่วงซัมเมอร์นี้ซึ่งว่ากันว่าคาเซเมโร่เพื่อนร่วมชาติก็กำลังผลักดันให้ดีลเนี้ยเกิดขึ้นให้ได้นะครับทางฝั่งแมนยูเนี่ยสนใจดึงตัวเนย์มาร์ในรูปแบบการยืมตัวเท่านั้นครับส่วนฝั่งเปแอสเชเนี่ยพร้อมขายแบบถาวรเลยทีเดียวนะฮะก็ต้องมารอดูกันว่าจะมีการลงเอยอย่างไรแต่ว่ากระแสเพิ่มเติมล่าสุดเนี่ยจากทางฝั่งของ อี เอส พี เอ็น Romano เนี่ยมีการรายงานที่ใกล้เคียงกันนะครับว่าตอนนี้กระแสข่าวที่แมนยูเชื่อมโยงกับเนย์มาร์เนี่ยไม่เป็นความจริงนะครับแล้วก็ทางแมนยูเนี่ยไม่น่าจะสนใจเนย์มาร์ตามที่มีการเล่นกันออกมาจากสื่อของฝั่งฝรั่งเศสด้วยนะครับพูดง่ายๆครับว่าสื่ออังกฤษกับสื่อฝรั่งเศสเนี่ยเล่นกันคนละแบบนะฮะกระแสข่าวชนกันอยู่นะตอนนี้นะครับเรื่องที่สองครับมีรายงานจาก The Athletic นะครับมีรายงานในเรื่องของอีธานเอ็นวาเนรี่นะครับ wonderkid ของทางอาร์เซนอลนะครับโดยที่ล่าสุดมีสามทีมในอังกฤษอย่างเช่นแมนเชสเตอร์ซิตี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็เชลซีเนี่ยกำลังจับตาสถานการณ์ของอีธานอย่างใกล้ชิดนะครับซึ่งทางอาร์เซนอลเนี่ยก็กำลังพยายามรั้งให้ดาวรุ่งรายนี้อยู่กับทีมต่อไปแต่ว่าดาวรุ่งรายนี้ยังไม่ตอบรับข้อเสนอสัญญาฉบับใหม่ครับทำให้เรื่องของการย้ายทีมเนี่ยมันก็อาจจะเกิดขึ้นหลังจากหมดสัญญานะครับโดยที่สามทีมดังกล่าวนี่แหละที่เป็นตัวเต็งในการคว้าตัวดาวรุ่งรายนี้ไปร่วมทีมนะครับในรายของดิคันไรท์ครับมีรายงานจากสกายเยอรมันนะครับมีการระบุออกมาครับว่าอาร์เซนอลมีการยื่นข้อเสนอก้อนแรกอยู่ที่ราวๆเจ็ดสิบล้านปอนด์เพื่อซื้อตัวดิคันไรท์มิดฟิลด์ตัวเก่งของทางเวสต์แฮมแล้วนะครับโดยนอกจากอาร์เซนอลแล้วเนี่ยยังมีลิเวอร์พูลเชลซีบาเยิร์นแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยที่ให้ความสนใจมิดฟิลด์รายนี้ด้วยซึ่งเรื่องของเม็ดเงินก้อนแรกเนี่ยดูเหมือนว่าน่าจะยังไม่ลงตัวครับเพราะว่าเวสต์แฮมเนี่ยต้องการค่าตัวที่ไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยล้านปอนด์นี่คือที่เวสต์แฮมเนี่ยตั้งกันเอาไว้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับส่วนอีกหนึ่งข่าวที่เชื่อมโยงกับฝั่งของแมนยูแล้วก็อาร์เซนอลครับมีรายงานระบุออกมานะครับว่าทางมูฮัมเหม็ดคูดูสมีการบอกปัดสัญญาฉบับใหม่กับทางอาแจกออกไปอีกหนึ่งปีนะครับหรือปฏิเสธออปชั่นบวกหนึ่งของฝั่งอาแจกนั่นแหละนะครับโดยที่เจ้าตัวเนี่ยเหมือนกับมีปลายทางเรื่องของการย้ายทีมอยู่ในใจอยู่แล้วนะฮะปลายทางสำคัญเนี่ยน่าจะเป็นพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับโดยตอนนี้มันมี สองถึงสาม ทีมครับที่สนใจคูดูสอยู่ตัวเต็งเนี่ยยกให้เป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแล้วก็มีอาร์เซนอลรวมไปถึงนิวคาสเซิลที่เป็นทีมล่าสุดที่ให้ความสนใจคูดูสด้วยนะฮะราคาค่าตัวโดยประมาณของคูดูสเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณสี่สิบล้านปอนด์นะครับจากผลงานที่น่าประทับใจครับยี่สิบสองประตูจากการลงเล่นสี่สิบแปดนัดให้กับทางสโมสรแล้วก็ทีมชาติของเจ้าตัวนั่นเองนะครับ ส่วนสโมสรลิเวอร์พูลครับก็มีรุ้นในเรื่องของการคว้าตัวโรเมโอลาเวียรวมไปถึงเชลซีอีกด้วยนะครับแต่ว่าตอนนี้เดลิเมลบอกว่าเชลซีเนี่ยกลับมาล่าตัวโรเมโอลาเวียกองกลางดาวรุ่งของเซาท์แฮมป์ตันอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะปาดหน้าลิเวอร์พูลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เป็นตัวเต็งก่อนหน้านั้นอีกด้วยนะฮะเชลซีก็กลับมาติดตามผลงานรวมไปถึงเช็คโปรไฟล์แล้วก็เลือกไว้ว่าลาเวียเนี่ยเป็นอีกหนึ่ง list รายชื่อที่พวกเขาต้องการในช่วงซัมเมอร์นะครับในรายของอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ครับข้อมูลจากโรมาโน่ครับมีการ confirm กันออกมาครับว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ไม่ได้เข้าวงร่วมแจมในการไล่ล่าคว้าตัวอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์กับทางลิเวอร์พูลถึงแม้ว่าจะมีรายงานกันออกมาเมื่อไม่กี่วันก่อนนะครับว่าซิตี้เอาด้วยแต่ว่าโรมาโน่บอกว่าตอนนี้นะฮะลิเวอร์พูลเป็นทีมเต็งนะเป็นทีมเต็งมากที่สุดในการมีโอกาสคว้าตัวมิดฟิลด์รายนี้เข้าไปร่วมทีมนะครับซึ่งซิตี้ตัดไปก่อนนะครับแล้วก็ความคืบหน้าตอนนี้ก็คือลิเวอร์พูลเนี่ยเจรจาไปไกลแล้วมีการบรรลุข้อตกลงเงื่อนไขส่วนตัวทางนักเตะเรียบร้อยนะครับเหลือรายละเอียดบางส่วนเท่านั้นนะฮะแถมทั้งเรื่องของอาร์เซนอลอีกเรื่องหนึ่งครับก็มีรายงานจาก The Athletic นะครับมีการระบุกันออกมาครับว่ามิเกล อาร์เตต้าบอสใหญ่ของอาร์เซนอลอยากได้ตัวอิลคายกุนโดกันเนี่ยมาคุมแดนกลางแทนที่กรานิตชาก้าที่คาดกันว่าชาก้าเนี่ยมีโอกาสย้ายออกจากอาร์เซนอลค่อนข้างสูงในช่วงซัมเมอร์นี้ครับก็อยู่ที่ทางซิตี้จะยอมปล่อยหรือเปล่านะฮะเพราะว่าเคยปล่อยนักเตะให้กับทางอาร์เซนอลมาแล้วแล้วก็เหมือนกับว่านักเตะรายเหล่านั้นเนี่ยมาทิ่มแทงหรือว่ามายกระดับอาร์เซนอลให้มาเบียดแย่งตำแหน่งแชมป์กับทางซิตี้ในช่วงซีซั่นนี้นั่นเองนะครับเขามีบทเรียนก็เลยคิดหนักหน่อยในรอบนี้ว่าจะยอมปล่อยกุนโดกันไปร่วมทีมอาร์เซนอลหรือเปล่าหรือถ้าปล่อยจริงๆเนี่ยจะปล่อยนอกลีกจะดีกว่าหรือเปล่าโดยที่บาร์เซโลนาก็ยังคงมีข่าวเชื่อมโยงกับกุนโดกันด้วยนะฮะแต่อาร์เซนอลเองก็ไม่ได้เล็งเพียงแต่กุนโดกันรายเดียวเท่านั้นครับยังมีในรายของดิแคนไรท์ที่มีข่าวออกมาแล้วก็เมสันเมาส์รวมไปถึงมอยเซสคาเซโดก็เป็นเป้าหมายเหมือนกันนะครับโอเคครับก็หมดแล้วนะครับนี่คือเรื่องราวของตลาดซื้อขายนักเตะของวงการฟุตบอลนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ